จะสอนคุณเห็นชัดเจนไหมว่ามันต้องเริ่มจากกระดาษก่อนถูกไหมคะ
ค่ะ
กระดาษเพื่ออะไรคะ วาดทรงคิ้ว
วาดทรงคิ้วค่ะ
ให้มันชัดเจนว่าให้ดูคุณเมมทรงคิ้วสี่ทรงในสมองจริงไหมคะ
จริงค่ะ
ทีนี้วันที่สองมาพออีกสักนึงกลับมาเราต้องมาเริ่มจากกระดาษเป็นอะไรคะแผ่นหนัง
เป็นแผ่นหนังค่ะ
เพราะอะไรคะมันมีความยืดหยุ่น
เหมือนหนังค่ะ
กระดาษไม่ยืดหยุ่นนะ
ค่ะ
ทีนี้มันจะไม่เป็นแผ่นหนังแผ่นหนังมันต้องใช้ทั้งดินสอเราจะเชื่อมการสอนเห็นไหมคะจากดินสอ
ค่ะ
พอเป็นหนังปุ๊บมันจะเชื่อมดินสอเป็นเชื่อมเป็นเครื่องได้ด้วยเห็นไหมคะเป็นเครื่องได้ด้วยมันจะเริ่มจากเครื่องเสร็จแล้วปุ๊บเราถึงจะกลายเป็นคนพวกนี้
ค่ะ
ก็จะออกแบบคิ้วคนละ
ค่ะ
ทีนี้แผ่นแผ่นหนังมันยืดอยู่ได้นิดเดียวไหม นิดเดียวมีเลือดไหม
ไม่มี
ไม่มีไม่มีเลือดไม่มีเนื้อเลยแต่ทีนี้พอเวลาเราไปลงคนจริงคุณจะเห็นละ เลือดมี ผิวมันมี ผิวเหี่ยวพี่เดนาบอกมี ยืดจนไม่รู้จะยืดยังไงจะได้สักติดก็มีหน้าสเตียรอยด์เป็นแบบไหน
ค่ะ ค่ะ
โอ้ผิวมันเป็นแบบไหนหน้าทีโซนแบบไหนเรา advance ในการสอนหมดนะคะอาจารย์เรียบเรียงการสอนโดยอาจารย์ทำหลักสูตรส่งกระทรวงศึกษาธิการก่อนจะมาสอนไม่ใช่อยู่ดีๆดุ่มๆมาสอนกัน ถ้าไม่มีครูมานั่งครูแบบนี้เขาก็ไม่ให้เปิดโรงเรียนนะคะ
ค่ะ
ไม่ใช่เรื่องเล่นนะคะถ้าอยู่ดีมาปล่อยให้คุณเรียนแล้วไปเรียนไปเรียนไปสักคิ้วเฉยเลย เรารู้ขึ้นมาโรงเรียนอีกทีนึงอาจารย์ทำไปอย่างเงี้ยไม่ได้ อาจารย์ต้องอัดวิดีโอส่งกระทรวงด้วยอัดวิดีโอให้ดูว่าเออเรามาสอนจริงๆแล้วครูนั่งสอนคุมจริงๆไหม สอนจริงไหมคะครูเขานั่งคุมจริงๆไหมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคณะครูช่วยอาจารย์ในอีกเรื่องหนึ่งส่วนเป็นวิชพวกวิชาการหรืออะไรก็แต่อาจารย์จะสอนอยู่หน้าชั้นไม่ใช่ว่าอาจารย์จะมาเดินตรวจทุกคนสิบสองคนเนี่ยมันไม่ไหวหรอกค่ะ
ค่ะจริงค่ะจริงค่ะ จริง
มันไม่ทันถูกไหมครูก็นั่งจี้แต่อาจารย์อธิบายอธิบายแล้วก็ค่อยเดินดูเดินตรวจงานดูอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ซึ่ง ไม่ได้ว่าไม่ได้ว่าคนอื่นด้วยยังไงที่อื่นนะเจ้าของสถาบันลงแบบนี้ยาก ไม่ไม่ค่อยมีคนลงหรอกค่ะอาจารย์ลงมาอย่างนี้ถึงได้ใบจากกระทรวงไงคะเพราะอาจารย์ลงสอนเองลุยเองแล้วจริงๆอาจารย์ก็แพ้ท้องนะเนี่ย
ค่ะ อืม
จริงบางทียังเข้ามาไม่ได้ช่วงเช้าจะต้องให้ครูเข้ามาช่วยก่อน
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการเรียนการสอนมันขยับขยับขึ้นไปเลยคุณเห็นพัฒนาการตัวเองไหม
ไม่
เห็นจากเมื่อวานกับวันนี้ไหมคะ
จริง
พี่จายเห็นไหม เห็นไหมคะคุณเพชซี่เห็นชัดไหม ชัดไหม จากเมื่อวานกับวันนี้ต่างกันไหมฝีมือเราเอาความจริงเราอย่าดูถูกตัวเองต้องดูว่าเอ้ยมันจริงนะไม่ได้ดูโครงคิ้วดิ จากที่แรกๆอะอย่างอย่างคุณเกา